สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเศกสกลชาแนลนะครับผม วันนี้ผมเศกสกลจะพาพี่น้องมาชมสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะ ให้พี่น้องได้ชมความสมบูรณ์ การเจริญเติบโตของ มะเขือเทศในสวนของผมเองนะครับ พี่น้องจะสังเกต เห็นยอดมะเขือเทศไหมครับสด แล้วก็มีดอก ช่อแรกออกมาให้เห็นแล้วนะครับนี่ก็คือมะเขือเทศของผมอายุหนึ่งเดือนพอดีนะครับ และจะให้พี่น้องสังเกตไปที่ร่องน้ำที่ผมได้ให้น้ำไปได้สองสามวันแล้วนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นรากขาวๆออกมาเยอะแยะเต็มหน้าร่องน้ำของผมเลยนะครับ นี่ก็แสดงให้เห็นว่ามะเขือเทศจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม พี่น้องท่านไหนที่มือใหม่ หรือว่าคิดอยากจะปลูกมะเขือเทศก็เข้ามาชมคลิปของผมได้นะครับ แล้ว ถ้าพี่น้องท่านไหนประสบปัญหาปลูกมะเขือเทศแล้วไม่เจริญเติบโตตามอายุนะครับ ให้พี่น้องสังเกตไปที่ยอด ยอดอ่อนนะครับ ว่ายอดอ่อนของมะเขือเทศของพี่น้องได้ผลิยอดอ่อนขึ้นมา ไหมหรือว่ายังไงก็เช็คดูนะครับ ถ้ายอดเป็นสีออกสีม่วงนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่ามะเขือเทศของพี่น้องยอดไม่เดินนะครับ ถ้ายอดไม่เดินแล้วให้พี่น้องสังเกตไปที่ร่องน้ำนะครับ ถ้ายอดมะเขือของพี่น้องไม่เดินรากก็ต้องไม่เดินนะครับผมมันจะควบคู่กัน แก้ปัญหาง่ายๆนะครับผม ผมก็จะแนะนำให้พี่น้อง ใช้ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนที่ เน้นไปที่การกระตุ้นการแตกรากฝอยนะครับ ของฮอร์โมนที่ พี่น้องหาซื้อจากร้านค้าขาย ปุ๋ยขายฮอร์โมนทั่วไปนะครับให้อ่านเอกสารกำกับ ให้ละเอียดนะครับผม แล้วนำมา ผสมกับน้ำ พ่นให้ทั่วนะครับทั่วลำต้นของมะเขือเทศของพี่น้องนะครับผม แต่ไม่ต้องผสมเยอะนะครับครั้งแรก ให้ผสมไป บางๆก่อนนะครับแล้วให้พ่นให้ทั่ว ลำต้นของมะเขือเทศของพี่น้อง แล้วให้พี่น้องสังเกตนะครับ อีกสองวันนะครับ ให้สังเกตไปที่หน้าร่องน้ำของพี่น้อง ก็จะเริ่มมีรากแตกออกมา เป็นสีขาวๆให้พี่น้องได้เห็นนะครับ แล้วงวดหน้า ถ้ารากยังไม่เยอะ ให้พี่น้องใส่น้ำ ที่ร่องน้ำแต่ไม่ต้องใส่ เยอะนะครับเพราะว่าจะเป็นการขังของน้ำมะเขือเทศเป็นมะเขือที่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ จะทำให้รากหยุดการเดินได้นะครับ ให้ใส่พอสมควร แล้วให้ใช้ฮอร์โมนตัวเดิม ที่พี่น้องใช้ ทีแรกนะครับ ผสมเข้าไป แต่ทีนี้ใช้ ให้เยอะขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็พ่นให้เป็นละออง เล็กที่สุดนะครับผม พ่นให้ทั่วลำต้นนะครับ หรือ พ่น ตรงร่องน้ำด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะพ่นตรง ลำต้นอย่างเดียวนะครับ แล้วให้พี่น้องสังเกตอีกนะครับ ว่าจะมีรากออกมาไหม แต่ถ้ามะเขือเทศของพี่น้องติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อที่ ใบ บางทีรากก็ไม่เดินนะครับผม ก็ให้พี่น้องสังเกตนะครับ ถ้าใบของพี่น้องมีสีเหลืองหรือว่าจุดดำตรงกลางใบหรือว่าใจของใบมะเขือเทศนะครับ ผมก็จะแนะนำไปที่ ให้ใช้ยาฆ่าเชื้อราก่อนนะครับผมแต่ไม่ใส่ฮอร์โมนหรือ ใส่ปุ๋ยทางใบ เพราะว่าถ้าพี่น้องใส่ผสม ปุ๋ยทางใบหรือฮอร์โมน จะทำให้การกำกับโรค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าที่ควรต้องงดทุกอย่างนะครับแล้วใส่ยาฆ่าเชื้อราเข้าไปทางใบนะครับผม ก็จะขอแนะนำให้พี่น้องลองใช้กันนะครับ สำหรับมะเขือของผมก็ความสมบูรณ์ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่า สวยอยู่นะครับผม เลยอยากจะแนะนำให้พี่น้อง ได้ลองไปศึกษาดูนะครับ นี่คือ ลำต้นที่อวบๆนะครับผม ก็จะมีลูกมี กิ่งก้านสาขาแตกออกมาเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ความคือความสมบูรณ์นะครับ อีกประมาณ สองสาม วันผมก็จะมาขึ้นราวอีกเป็นชั้นที่สองนะครับผมเพื่อป้องกัน กิ่ง ของมะเขือเทศจะถูกลมพัดแล้วก็หักได้ง่ายนะครับผมต้อง มาขึ้นราวอีก เป็นชั้นที่สองนะครับผม ตอนนี้มะเขือเทศของผมก็ ความสูงก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเซนนะครับผม ห้าสิบเซนติเมตรแล้วนะครับ ก็จะ ขึ้นเป็น ชั้นที่สองได้แล้วนะครับผม ก็ เตรียมการไว้แล้วนะครับ เตรียมเชือกฟางไว้แล้วตอนนี้ก็จะมี ช่อดอกให้พี่น้องได้เห็นแล้วนะครับช่อแรก ก็จะเริ่มแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเศกสกลชาแนลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนโชคดีจงเป็นของทุกท่าน สวัสดีครับผม